จุดอ่อน Benz CLA ที่อู่เบนซ์ไม่อยากบอกคุณ หลายๆ คนสอบถามผมมาว่า Benz CLA หนึ่งแปดศูนย์ CLA สองร้อย CLA สองร้อยห้าสิบ เอ เอ็ม จี จุกจิกไหมวันนี้ผมพินขานะ ไปเอาความลับจากอู่เบนซ์จากช่างเบนซ์ที่เขาไม่อยากบอกนั้น มาบอกคุณให้คุณได้รู้ คุณจะได้ไม่กลัวรถเบนซ์มือสองอีกต่อไป เมื่อคุณรู้ คุณจะซ่อมตรงจุด ไม่เสียเงินเยอะไม่ถูกหลอกถูกฟัน และคุณจะได้ใช้รถมือสองของดีราคาถูก เพราะว่าจากป้ายแดงเนี่ยสองล้านกว่าในวันนี้นะ ราคาประมาณ ห้าแสนก็ได้ขี่แล้วท่านผู้ชมทีนี้เรามาดูจุดอ่อนของมันที่อู่เขาไม่จะบอกนั่นก็คือในส่วนของ ปั๊มน้ำตัวที่ผมถืออยู่นี่ก็คือปั๊มน้ำของมันนะ ซึ่งจุดที่มันมีปัญหานั่นก็คือ มันรั่วซึมท่านผู้ชมน้ำจะ รั่วซึมออกบริเวณนี้ ตรงนิ้วมือผมนี่นะ ซึ่งมันจะทำให้น้ำหาย top up coolant เมื่อน้ำหาย top up coolant ถ้าหากว่าฝืนใช้งาน ไม่รีบซ่อม มันจะส่งผลกระทบทำให้ เครื่องยนต์นั้น overheat เมื่อเครื่องยนต์ overheat เครื่องพัง ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเครื่องพังเนี่ย ซ่อมมักไม่จบนะ ว่ามันอาจจะเป็นในส่วนของฝาโกงชาร์ปอกชาร์ปก้านละลาย โอ้โหเยอะมากครับ อู่เขาไม่ค่อยซ่อมกัน เขาจะแนะนำให้ เปลี่ยนเครื่องใหม่หรือว่าเปลี่ยน short block ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยน short block หรือว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่เนี่ยมันใช้เงินหลักแสนท่านผู้ชม มันไม่คุ้มเสียแน่นอน ทีนี้สิ่งที่คุณ รู้ก็คือคุณจะต้อง เปลี่ยนในส่วนของปั๊มน้ำตัวนี้ ถ้าคุณซื้อรถมาแล้ว คุณจะต้อง รีบเปลี่ยนก่อนที่มันจะเสียนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์แปดหมื่นเลขไมล์หนึ่งแสนเลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นให้คุณเปลี่ยนก่อน เพราะว่าอายุในการใช้งานของมันเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนกิโลเมตรหรือประมาณ สิบ ปี ซึ่งรถ CLA เนี่ย หลักตัวถัง ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งเจ็ด เนี่ยมันผลิตมาประมาณปี สิบสาม ถึงปี ยี่สิบ เนี่ยตอนนี้มันก็ สิบ กว่าปีแล้วท่านผู้ชม ได้ทั้งเวลาได้ทั้งเลขไมล์ ฉะนั้นเมื่อคุณรู้ จุดอ่อนของมันแล้ว คุณก็ไม่ต้องกลัวรถรุ่นนี้อีกต่อไป